สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการอัปเดตราคาข้าวนะครับ ประจำวันพฤหัสบดีวันที่ 9 มีนาคม 2566 นะครับ เป็นราคาข้าวเปลือกนะครับ ความชื้นไม่เกิน 15% นะครับ เป็นราคากลางนะครับของแต่ละจังหวัดแต่ละท้องที่นะครับ ราคาวันนี้เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ มาดูที่ข้าวเปลือกเจ้านาปังปี 2566 นะครับ จังหวัดนครสวรรค์ 9,800 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดพิจิตร 9,600 บาทถึง 9,900 บาท จังหวัดกำแพงเพชร 9,800 บาทถึง 9,900 บาท จังหวัดกาญจนบุรี 10,000 บาท จังหวัดพิษณุโลก 9,600 บาทถึง 9,900 บาท จังหวัดสุโขทัย 9,500 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 10,000 บาทถึง 10,100 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ 9,700 บาทถึง 9,800 บาท จังหวัดชัยนาท 10,000 บาทถึง 10,200 บาท จังหวัดอุทัยธานี 9,500 บาทถึง 9,800 บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา 10,000 บาทถึง 10,200 บาท จังหวัดลพบุรี 9,800 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดนครนายก 10,200 บาท จังหวัดปทุมธานี 9,900 บาทถึง 10,100 บาท จังหวัดนครปฐม 10,000 บาทถึง 10,100 บาท อันนี้ราคาสูงสุดปรับลดลง 100 บาทนะครับ จังหวัดอ่างทอง 9,900 บาทถึง 10,000 บาท และจังหวัดสิงห์บุรี 9,900 บาทถึง 10,100 บาท มาที่ข้าวหอมมะลินะครับ ปี 2565/66 จังหวัดสุรินทร์ 13,500 บาทถึง 14,300 บาท จังหวัดนครราชสีมา 14,000 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 13,400 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดเชียงราย 13,000 บาท จังหวัดบุรีรัมย์ 13,800 บาทถึง 14,400 บาท จังหวัดศรีสะเกษ 12,500 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 13,500 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดมหาสารคาม 14,000 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดยโสธร 13,500 บาทถึง 14,580 บาท จังหวัดชัยภูมิ 13,000 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 13,000 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดนครพนม 13,800 บาทถึง 14,600 บาท จังหวัดขอนแก่น 14,000 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดสกลนคร 13,000 บาทถึง 14,200 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 13,000 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดอุดรธานี 13,500 บาทถึง 14,200 บาท จังหวัดหนองบัวลำภู 13,100 บาทถึง 14,300 บาท จังหวัดหนองคาย 13,500 บาทถึง 14,100 บาท จังหวัดมุกดาหาร 13,100 บาทถึง 13,200 บาท จังหวัดเชียงใหม่ 14,000 บาทถึง 14,750 บาท วันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาดูข้าวหอมมะลิโซนภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคกลางนะครับ ปี 65/66 จังหวัดพิษณุโลก 13,000 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดลำปาง 12,800 บาทถึง 12,900 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ 12,900 บาทถึง 13,500 บาท จังหวัดแพร่ 12,500 บาท ราคายังคงที่นะครับ คงเดิมตลอดนะครับ มาที่ข้าวหอมปทุมนะครับ นาปรังปี 2566 นะครับ วันนี้มีปรับขึ้นนะครับ จังหวัดลพบุรี 10,000 บาทถึง 10,500 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 11,000 บาทถึง 11,100 บาท จังหวัดอ่างทอง 10,000 บาทถึง 10,100 บาท อันนี้ราคาปรับขึ้นนะครับ 100 บาทครับ ทั้งราคาสูงทั้งราคาต่ำนะครับ จังหวัดสิงห์บุรี 10,900 บาทถึง 11,100 บาท จังหวัดกาญจนบุรี 10,500 บาท จังหวัดปทุมธานี 11,000 บาท อันนี้ราคาปรับเพิ่มขึ้น 200 บาทนะครับ จังหวัดนครนายก 11,000 บาท มาที่ข้าวเหนียวเมล็ดยาวนะครับ นาปี ปี 2565/66 จังหวัดขอนแก่น 11,500 บาทถึง 12,100 บาท จังหวัดอุดรธานี 11,500 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดสกลนคร 11,500 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดมหาสารคาม 10,000 บาทถึง 11,500 บาท จังหวัดนครพนม 10,800 บาทถึง 11,600 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 11,800 บาทถึง 12,200 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 11,000 บาทถึง 11,500 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 11,500 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดชัยภูมิ 12,000 บาทถึง 13,000 บาท จังหวัดหนองบัวลำภู 11,600 บาท จังหวัดหนองคาย 11,400 บาทถึง 11,700 บาท จังหวัดมุกดาหาร 11,000 บาทถึง 12,000 บาท วันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคะนะครับ นาปี ปี 2565/66 จังหวัดอุดรธานี 10,300 บาทถึง 10,500 บาท จังหวัดนครพนม 10,000 บาทถึง 10,700 บาท จังหวัดหนองคาย 10,200 บาทถึง 10,700 บาท จังหวัดลำปาง 11,000 บาทถึง 11,800 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 8,600 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดมุกดาหาร 8,500 บาทถึง 9,000 บาท จังหวัดแพร่ 11,000 บาท และจังหวัดเชียงราย 12,000 บาท วันนี้ราคาก็ยังคงที่นะครับ ครับ นี่ก็เป็นราคาข้าวนะครับ ของวันนี้นะครับ ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ที่ให้การติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับการอัปเดตราคาข้าวนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ